นี่เราไม่ต้องควบคุมอะไรแล้วนะฮะ
นี่นะฮะระบบ hands-free part รอบคันเนี่ยจากเดิมเนี่ยเป็นสปอร์ตจะมีอะไรใหม่บ้างและเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปรับชมกันครับ สวัสดีครับผมนิกชัยและสวัสดีทุกคนทาง Channel Chobrod ดอท คอม ของเรานะครับ ก็วันนี้นะผมอยู่กับตัว BMW Series สามนะที่เป็นรุ่นย่อย สามสองศูนย์ ดี Sport โฉมนี้เป็นโฉมประกอบในประเทศซึ่งเปิดตัวเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จะมีอะไรใหม่บ้างและเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปรับชมกันครับก่อนอื่นเลยนะฮะผมก็ขอพูดเท้าความเกี่ยวกับ BMW Series สาม ก่อนอ่าเดิมทีเนี่ย BMW เนี่ยเปิดตัว Series สาม ใหม่เนี่ยเมื่อช่วงกุมภาพันธ์ในปี สองห้าหกสอง นะฮะ ตอนโฉมนั้นน่ะเป็นราคา ซี บี ยู นะและราคาของตัวรุ่นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สามศูนย์ศูนย์ ดี เนี่ยราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนกว่าบาทเลยนะครับและหลังจากเปิดตัวโฉมใหม่เนี่ยที่เป็นประกอบในประเทศราคาปรับลง สี่แสนกว่าบาทเลย ซึ่งตอนนี้ก็คือ สองล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และเดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าตัว รุ่นประกอบในประเทศนอกจากราคาที่ถูกลงแล้ว ได้ออปชั่นใหม่เป็น part M Sport จะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะขอพูดสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในโฉมตัวประกอบในประเทศก่อนเลยนะฮะอย่างเริ่มแรกเลยนะฮะก็คือชุด part รอบคันเนี่ยจากเดิมเนี่ยเป็นสปอร์ตถูกปรับเปลี่ยนเป็นรุ่น M Sport นะฮะกันชนหน้าก็คือเป็นชุด M Aerodynamic นะฮะ ได้ทั้งกันชนหน้ากันชนหลังช่วงล่างเนี่ยจากธรรมดาก็กลายเป็นช่วงล่างแบบ M Sport ไฟคู่หน้าเนี่ยเดิมทีก็เป็นไฟคู่หน้า แอล อี ดี ล่าสุดก็กลายเป็นไฟคู่หน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมฟีเจอร์อย่าง Cornering Light ที่จะ ไฟเนี่ยปรับองศาตามพวงมาลัย ฝากระโปรงหลังนะฮะเป็นฝากระโปรงหลังไฟฟ้า ชุดล้อแม็กเนี่ยเป็นลาย Double Spoke ของ M Sport ขนาด สิบแปด นิ้วพวงมาลัยเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยแบบ M Sport หลังคาภายในห้องโดยสารนะก็จะเห็นว่าทั้งหมดจะกลายเป็นสีดำ Alcantara นะครับอัปเกรดชุด Infotainment ภายในรถนะฮะเปลี่ยนเป็น BMW Live Cockpit Professional แบบเต็มรูปแบบระบบแอร์ให้เป็นระบบแอร์สามโซนนะก็คือ ด้านหน้าซ้ายขวาแล้วก็เบาะคู่หลัง เพิ่มกล้องถอยหลังนะฮะแล้วก็เพิ่มระบบช่วยนำจอดอัตโนมัตินะ Parking Assist โอเคเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของตัวซีรีส์สาม สามสองศูนย์ ดี Sport กันครับ เริ่มต้นที่กระจังหน้าก่อนนะฮะ กระจังหน้าของซีรีส์สามเนี่ย จะเห็นว่าดูโฉบเฉี่ยวดุดันขึ้นนะ ด้วยเป็นสีดำ gloss ซึ่งเดิมทีเนี่ยกระจังหน้าทรงไตคู่ของ BMW เนี่ยจะเป็นซี่ๆแล้วก็ออกจะเป็นแนวตั้งๆนะ อันนี้ดูจะมีเหลี่ยมสันมากขึ้น แล้วก็การที่เปลี่ยนเป็นสีดำ piano black นะฮะ มันดูสปอร์ตมากขึ้น ตรงจุดนี้นะ BMW ซ่อนฟีเจอร์ไว้อย่างที่ตรงนี้เป็นช่องดักอากาศที่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติ เมื่อเครื่องยนต์ต้องการความเย็นนะหล่อเลี้ยงเข้าไปข้างใน ก็การที่อากาศไหลเข้าผ่านในห้องเครื่องมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ช่วย เครื่องยนต์เนี่ย ทำงานดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะฮะ ต่อนะครับที่กรอบหน้าตรงกระจังหน้าเนี้ยจะเห็นว่าเป็นแถบใหญ่ขึ้นนะเป็นโครเมียมนี่เส้นสายบนฝากระโปรงนะก็เห็นว่าค่อนข้างดุดันนะสวยงามมากทีเดียวนะดูนะฮะ รับตั้งแต่ตรงอ่า ซี่ที่สองของกระจังหน้านะฮะขึ้นไป เป็นโค้งไปจรดตรงเสา A ชุดไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะโปรเจคเตอร์สวยไหมฮะผมว่าสวยมากทีเดียวดูสปอร์ตนะมีทั้งไฟหน้า แล้วก็ไฟต่ำไฟสูงพร้อมไฟ daylight นะที่ดีไซน์ ก็เป็นมีสัญลักษณ์ BMW แอล อี ดี ด้วยนะครับชุดกันชนนี่นะฮะเนี่ยเป็นชุด part แบบ ของ M Sport นะฮะ ที่มีอัปเกรดนิดนึงคือตรงไฟตัดหมอกเนี่ยก็ให้เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะฮะพร้อมเบ้าเนี่ยเป็นสีดำ gloss ที่จะรับกับตรงกระจังหน้าแล้วก็ช่องดักอากาศด้านล่างนะฮะ ด้านข้างตัวรถเนี่ย BMW ให้ล้อแม็กของ M Sport นะลาย Double Spoke ขนาด สิบแปด นิ้ว ความจริงแล้วเนี่ยวิธีการดูลายของ BMW ง่ายๆนะฮะถ้าเป็นลายแบบ Double Spoke ก็คือจะเป็นลายซี่คู่ แล้วก็ถ้าจะมีอีกลายนึงคือลาย V Spoke ลาย Spoke ก็จะเป็นคล้ายเป็นคล้ายรูปตัว V นะฮะ อ่า ในตัวรุ่น สามสองศูนย์ ดี M Sport เนี่ยให้ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว ซึ่งสวมยางอ่าเป็นยางรันแฟตจากมิชลินนะฮะก็ซีรีส์ยางก็คือ สองสองห้าทับสี่สิบห้า นะฮะล้อแม็กดูสปอร์ตมากขึ้นนะจากโฉมที่แล้ว ด้านหลังเนี่ยครับก็เป็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะแต่ให้ซีรีส์ยางคนละซีรีส์นะซีรีส์ยางที่ให้ของด้านหลังเนี่ยก็คือ สองห้าห้าทับสี่สิบ นะฮะใกล้ๆเสา A ด้านล่างเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้นะของ M Sport อยู่ด้วยนะด้านข้างนะของ BMW ถือว่ามีเส้นสายที่ค่อนข้างคมแล้วก็ชัดมากก็ดูสปอร์ตนะเชื่อมโยงแต่ด้านหน้านะจะไปถึงตรงใกล้ๆเสา C นะฮะก็จะเริ่มหม่นๆและหายไป
สำหรับด้านท้ายรถนะฮะก็จะเห็นว่ามีไฟ เป็น แอล อี ดี รูปตัว L นะครับ ซึ่งไฟตัว L เนี่ยมันก็เชื่อมโยงตั้งแต่ตรง ด้านข้างของรถนะมาถึงด้านท้ายสวยงามดีทีเดียวนะฮะสำหรับตัวไฟท้ายรูปตัว L นี่นะฮะมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุด ซึ่งเซ็นเซอร์นี้นะฮะก็จะเกี่ยวข้องนะฮะกับการระบบอย่างตัว Parking Assist ที่ด้านหลังของรถนะฮะก็จะเห็นว่ามีท่อไอเสียคู่นะฮะปลายท่อไอเสียคู่สปอร์ตมากทีเดียวนะฮะ เนี่ยการตกแต่งตรงชายกันชนหลังแบบ M Sport ก็จะเห็นว่ามีการเว้า ลึกเข้าไป อืม แล้วก็เป็นแถบสีดำนะฮะ ตรงด้านบนนะที่หลังคาเนี่ย ก็จะให้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามอยู่นะฮะ
ครับก็ เดี๋ยวจะลองตัวฟังก์ชันระบบ hands-free ของประตูท้ายไฟฟ้าให้ดูนะฮะ นี่นะฮะระบบ hands-free แล้วก็ ตัวฝากระโปรงท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้าแล้วก็มีพร้อมระบบ protection jam นะจะลองให้ดู นี่ฮะป้องกันการหนีบได้ ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวสำหรับตัวซีรีส์สามที่ให้ออปชันแบบนี้มานะฮะ ปกติแล้วเรามาเห็นในตัวรถ เอส ยู วี นะฮะซึ่งแต่ว่าด้วยความที่เป็น BMW นะก็เลือกใส่ออปชันที่แบบเพิ่มความสะดวกสบายมาให้อย่างเต็มที่
ตอนนี้เราก็อยู่ภายในของห้องโดยสารตัว สามสองศูนย์ ดี Sport นะ คันนี้ที่เราอยู่กับเราเนี่ยมันเป็นคันที่เป็นสีขาวนะเขาเป็นการจับคู่สีนะฮะ อย่างตัวคันสีขาวเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลนะฮะ นี่ฮะ เบาะสีน้ำตาลเข้มโมชะ นี่ฮะเป็นสีโมชะ ซึ่งก็จะดูหรูหรา ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยฮะ เดี๋ยวมาดู detail ของตัวห้องโดยสารกันดีกว่าอย่างแรกเลยอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกก็คือตัวภายในห้องโดยสารเนี่ยในโฉม ตัวประกอบในประเทศเนี่ย ตรงตั้งแต่หลังคาไปนะฮะก็จะให้เป็น สีดำนะก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะตั้งแต่หลังคาจนถึงด้านหลังเนี่ยเป็นสีดำหมดเลย ด้านหน้าเนี่ย เห็นแล้ว บี เอ็ม เก็บงานดีมากนะตัวของคอนโซลหน้าเนี่ยเป็นอลูมิเนียมฮะเป็นกัดลาย เนี่ยมีผิวสัมผัสที่ดีมากๆเนี่ยรวมถึงช่องแอร์ก็เหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นช่องแอร์ที่แบบมีการปรับเปิดปิดลมได้แล้วก็แบบมีกัดลายงาน detail ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ปุ่มนะเป็นปุ่มเนี่ยการผสมระหว่างตัวอ่าพลาสติกกับอลูมิเนียมนะซึ่งในตัวลายเนี่ยเห็นไหมฮะงานแบบ BMW นะฮะก็จะเห็นว่าเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่การพิมพ์ลายแปะนะฮะแต่เป็นการแบบ อ่าสลักลงไปในปุ่มในตัวแผ่นอลูมิเนียมนะฮะก็จะเห็นว่ามีลายนูนลายทุกอย่างนะฮะ สวยและดูดีแล้วก็คงทนด้วยนะแบบนี้ ซึ่งแยกส่วนอย่างชัดเจนนะด้านดังช่วงด้านบนเนี่ยใต้แผงแอร์เนี่ยนะฮะเนี่ยฮะก็จะเป็นการปุ่ม Control Air ทั้งหมด ลงมาเป็นปุ่ม Control เครื่องเสียงที่เป็น Hot Key นะปรับโหมดได้ปรับ Volume ได้ แล้วก็ปรับอ่า Memory ต่างๆซึ่ง เราไม่ต้องกดนะฮะเนี่ยฮะจะบอกว่าใช้ระบบสัมผัสได้เห็นว่าที่หน้าจอเห็นนะฮะเปลี่ยนนี่เราไม่ได้กดนี่ถ้ากดก็ได้ กดก็ได้สัมผัสก็ได้นี่นะฮะแค่สัมผัสแค่แตะไม่ต้องกดพร้อมปุ่มเลื่อนแท็กแล้วก็ตรงคอนโซลกลางเนี่ยฮะก็เห็นว่าเป็นอลูมิเนียมสวยงามมากฮะเก็บงานดีจริงๆข้างในเนี่ยเป็นช่องเป็นการซ่อนที่วางแก้วสองจุดนะฮะสองตำแหน่งมีช่องไฟ ยู เอส บี ให้มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้หนึ่งตำแหน่งแล้วก็มีช่องไฟสองโวลต์ให้อีกหนึ่งรูนะฮะรวมถึงตรงนี้นะฮะเป็นที่วางโทรศัพท์มือถือพร้อมระบบอ่า wireless charger นั่นเองขยับมาที่ตรง อ่าแผงควบคุมนะฮะตรงคอนโซลกลาง ก็จะเห็นว่ามีปุ่มยุบยับเลยแต่ว่ามอง แป๊บเดียวเข้าใจได้หมดเลยนะก็จะเป็นพวก hotkey ต่างๆนะระบบ media นี่ไว้ควบคุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นระบบควบคุมหน้าจอ ตรงกลาง infotainment นะที่เป็น media เป็น home เป็น map เข้าอินเทอร์เน็ตได้นะ navi แล้วก็เป็นปุ่มหมุน หรือจะรวมถึงโยกด้วยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น option อ่าโอเคควบคุมมานี้นี่คือ คันเกียร์แบบใหม่ของ BMW นะก็จะเห็นว่าเป็นคันเกียร์ที่แบบ จับกระชับมือเป็นสีดำ gloss ใช้งานง่ายนะก็คือแบบแค่ผลักขึ้นผลักลงแล้วก็ให้เราก่อนผลักเนี่ยเราก็จะมีกดปุ่ม safety อยู่ตรงนี้นะฮะผลักขึ้นข้างหน้ารวมถึงปุ่ม park นะฮะเข้าเกียร์ P ก็จะมาซ่อนอยู่ตรงจุดนี้นะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นระบบควบคุมที่เกี่ยวกับการขับขี่นะฮะ ที่กล่องเก็บของที่คอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีช่อง ยู เอส บี นะก็เขียนมาเป็นช่องชาร์จไฟนะไม่ใช่ช่องเชื่อมต่อจะเห็นว่ามีรูปไฟฟ้าบอกด้วยซึ่ง BMW Series สาม ให้เป็นหัวชาร์จแบบ Type C แล้วนะฮะนี่นะฮะไม่ใช่ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หรืออะไรอย่างนี้นะฮะพร้อมมีไฟ แอล อี ดี สว่างๆให้มองเห็นของในคอนโซลกลางด้วยนะครับ มาถึงที่พวงมาลัยบ้างนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังของ ตัว M Sport นะจะมีโลโก้ M แผงควบคุมเนี่ยเป็น multifunction ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นไว้ควบคุมเกี่ยวกับตัวหน้าจอเรือนไมล์นะฮะส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเก็บไว้ควบคุมระบบบลูทูธระบบเครื่องเสียงก้านก้านควบคุมก็ตามสไตล์รถยุโรปนะก็คือจะกดไฟเลี้ยวอยู่อยู่ที่ฝั่งซ้ายแล้วก็แผงปัดน้ำฝนอยู่ที่ฝั่งขวานะฮะสุดท้ายก็จะมีแผงควบคุมเกี่ยวกับระบบไฟหน้านะฮะอยู่ที่ตรงใต้ใต้แอร์ด้านขวานะครับเบาะที่นั่งเนี่ยให้เป็นเบาะไฟฟ้าพร้อมระบบ memory นะฮะสอง สอง memory ก็จะบอกว่าเนี่ยฮะถ้านั่งที่รู้สึกว่าของ BMW Series สามเนี่ยด้วยด้วยตัวโมเดลรถเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงฝากระโปรงหน้าเนี่ยค่อนข้างยาว ตัว รถเนี่ยค่อนข้างสปอร์ตก็จะทำให้รู้สึกว่าเราเตี้ยเรารู้สึกว่าอยู่ไม่ได้สูงจากพื้นเป็น อ่าจุดสูงถ่วงรถที่ดี รวมถึงการขับการท่านั่ง เบาะเนี่ย โอบกระชับเรานะฮะ เป็นทรงกึ่ง bucket seat นะฮะก็จะเห็นว่ามีปีกรับเราอย่างดีมีปีกรับทั้งซ้ายทั้งขวานั่งนุ่มนั่งสบายนะฮะ รวมถึงการปรับไฟฟ้า อืม การปรับฟ้าน่าจะประมาณหกทิศทางนะฮะก็ประมาณนี้อ้ออีกอย่างนึงที่จะพูดถึงในตัวซีรีส์สามเนี่ยมีระบบอ่า emergency call นะฮะอันนี้คือสามารถเซตไว้ได้พอเมื่อเรามีปัญหาอะไรเรากดปึ๊กกิ้งเดียวรถเนี่ยจะทำการ connect โทรออกไปให้เลยทันที โอเคฮะสำหรับภายในห้องโดยสารของซีรีส์สาม ขอพูดสรุปโดยรวมคือผมรู้สึกว่ามันสวยมันหรูพรีเมียมมากๆมันเป็นสไตล์แบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะที่จะมีความ คลาสสิกอย่างการใช้ปุ่ม ผสมกับการควบคุมแบบใหม่ที่เป็นแบบระบบปุ่ม command ต่างๆนะได้อย่างลงตัวมากๆทีเดียวแล้วก็จะเห็นได้ว่าการแบ่งฟังก์ชันปุ่มต่างๆภายในรถเนี่ย ทำได้ดีนะฮะคือแยกโซนเห็นชัดเจนคือแบบ เราเข้ามาปุ๊บเราจะเข้าใจตัวระบบ ต่างๆของรถได้อย่างไม่ยากฮะมันคือการออกแบบ อ่า ยู เอ็กซ์ หรือ ยู เอส Experience ที่ดีนั่นเอง ก็ สำหรับการขับขี่นะฮะก็จะบอกว่าของ BMW Series สาม ตัว สาม ศูนย์ ดี เนี่ย ถือว่า แรงและก็นิ่งมากนะอย่างแรกเลยเนี่ยตัวนี้ใช้เครื่องยนต์คือตัว เครื่องยนต์เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Turbo นะฮะ ก็ให้กำลังเนี่ยสูงสุดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิดเนี่ยสี่ร้อยนิวตันเมตรเริ่มต้นเครื่องยนต์อ่าเริ่มต้นทำแรงสูงบิดสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะ ซึ่งแปลว่าถ้าคุณกดนิดนึงเนี่ย รอบเครื่องยนต์เนี่ยมาเต็มแน่นอนนะฮะและด้วยความที่เป็นและด้วยความที่เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะก็เห็นว่าเนี่ยการขับขี่ ถือว่านิ่งมากๆนะฮะ ชุดเรือนไมล์ สวยฮะ เป็นดิจิตอลหมดเลยนะขนาด สิบสอง นิ้ว สิบสองจุดสาม นิ้วนะ และนี่เห็นไหมฮะ ตัว ชุด จอเรือนไมล์ที่เป็นดิจิตอลเนี่ย ส่ง map มาให้เราที่ตรงนี้นะเราไม่ต้องไป หันไปมองที่ตรงจอตรงกลางอีกเลยนะฮะ มี map บอกเราอยู่ตรงกลาง การขับขี่ของคันนี้คือสามารถปรับโหมดได้ด้วยนะครับมีโหมดสปอร์ต ซึ่งก็พวงมาลัยก็จะ firm ขึ้น อัตราเร่งก็จะตอบสนองเท้ามากขึ้นนะฮะ แล้วก็มีโหมด comfort โหมด Eco Pro แล้วก็ โหมด Individual นะฮะคือปรับ ตามบุคคล feeling การขับดีมากนะซีรีส์สาม แถมราคาเนี่ยน่าสนใจมากนะอยู่ที่สองล้านกว่าสองล้านห้าจากเดิมนะ ซึ่งการเคลม เรื่องความเร็วนะของตัว
เครื่องยนต์ดีเซลนะ สามารถเร่งศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน หกจุดแปด วินาทีนะฮะ ถือว่าแรงมากๆ แถมเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะ ประมาณนี้ฮะ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดไปในตัวซีรีส์สามก็คือระบบ Paddle Shift ที่จะปรับปรับ change เกียร์ขึ้นลงได้ตามใจนะ เหมือนเวลาเราต้องการแรง แต่ผมจะบอกว่าซีรีส์สามอ่ะ ด้วยความที่มันเป็นรถที่แรงอยู่แล้วนะฮะ แรงแบบสำหรับการใช้งานเนี่ยเหลือๆเลยแหละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเร่งแซงเนี่ย คุณแค่กด kick down นะ คุณจะรู้สึกเลยว่าแบบ แรงบิดที่มาเต็มเนี่ย รู้สึกแบบเร้าใจขึ้นทันที แล้วก็ถือว่าเร่งแซงพ้นแน่นอนนะ เอ่อจะพูดถึงเรื่องการขับอีกนะฮะ ก็คืออย่างตัวท่านั่งของเราเนี่ย จะเห็นได้ว่าการนั่งขับเนี่ย ท่านั่งค่อนข้างสบายนะฮะ ตัวเบาะเนี่ย โอบรับกระชับกับตัวเรา แถม การนั่งเนี่ยมันจะเป็นการนั่งแบบที่ยืดขา และเรารู้สึกว่า จุดศูนย์ถ่วงของรถเนี่ยต่ำนะ เหมือนเรา ขับแล้วรู้สึกว่ามั่นใจฮะ เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนเราไม่ได้อยู่สูงจากรถมาก อ่า สูงจากพื้นมากนะฮะ เป็นท่าขับที่นั่งสบายๆมากนะ ฟีลลิ่งพวงมาลัยดีฮะ คือน้ำหนักเนี่ย จะปรับอาจจะแปรผันน้ำหนักตามความเร็วของรถด้วย ซึ่งเป็นเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างธรรมชาติมากๆนะครับ จะลองปรับช่วงล่างนะแบบ comfort หน่อย ถ้าช่วงล่างแบบ comfort ก็จะนุ่มขึ้นนะฮะ นี่ครับพอเป็น comfort ปุ๊บ พวงมาลัยก็จะลดความคมลงนิดนึงเพื่อเราขับสบายนะ เหมือนเราไม่ต้องเกร็งให้มันคมให้ให้คุมพวงมาลัยมาก ยังตั้งตรงอยู่ตลอดเวลา รถยังวิ่งตรงอยู่แม้เราจะเขยื้อนนิดๆน้อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดู ออปชันสำคัญเลยนี่ของตัว BMW Series สาม ที่เพิ่มเข้ามาในตัว ซี บี ยู ก็คือตัวระบบ Assist Parking นะฮะ วิธีการทำงานก็ง่ายๆนะกดไปตรงตัว P ที่อยู่ตรงข้างๆเกียร์ พอกดปุ๊บ ระบบรถก็จะตรงตัวจอ Infotainment ก็จะเริ่มค้นหานะฮะว่าตรงไหนจอดรถได้ อ่านี่คือละฮะอันนี้จอดได้เอามาดูกันฮะการทำงาน เราก็จะเลือกกดตึ๊ก Please brake pedal อ่า นี่ฮะเมื่อเรากดเบรกปุ๊บคราวนี้ระบบเริ่มทำงานนี่เราไม่ต้องควบคุมอะไรแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะว่า รถจะเริ่มถอยจอดแบบอัตโนมัติ อืม
เป็นการ แบบพวงมาลัย อืม นี่ฮะ เรียบร้อย โอเค แล้วก็ เรียบร้อย รถก็จะทำการเบรกให้ครบทุกอย่างเลย เราก็แค่ดับเครื่อง แล้วก็เมื่อเวลาเราจะออกนะฮะ เดี๋ยวเรา อ่ะ โอเค เรียบร้อยเข้าที่แล้ว แล้วเราจะดับดับเครื่องเราสตาร์ท คราวนี้เมื่อถึงเวลาเราจะออกนะฮะ รถก็จะรู้ว่าเราเบรกมาแล้ว เรียบร้อยเต็มที่ อ่า กดที่ park อีกทีหนึ่ง อ๋อ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นการจอดที่ไม่ซับซ้อนไม่ยาก ก็จะไอ้นี่ ก็จะแบบ เรา เราขับออกได้เองเลย อ่ะ ไป โอเค ซึ่งถ้ามันเป็นการจอดที่ยากนะ อย่างเมื่อกี้ลองแบบเข้าซองเข้าข้างนะฮะ ที่มันติดด้านหน้าด้านหลัง รถก็จะแบบให้เรา confirm นะว่าเราจะออก ไปทิศไหน อ่า โอเค ตามนี้นะฮะ นี่คือระบบ Parking Assist ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ รีวิวของ BMW สาม สอง ศูนย์ D Sport ก็จะเห็นว่าทุกคนหวังว่าทุกคนนะฮะจะได้รู้จักกับตัวรถยนต์รุ่นนี้มากขึ้นนะ ทางเราเนี่ยขอขอบคุณทาง Millennium Auto นะที่เอื้อเฟื้อรถยนต์สำหรับการทดสอบ และสุดท้ายเนี่ยขอฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยนะฮะ อย่างหากคุณชอบรถยนต์นะฮะ แล้วก็ อยากหารถยนต์ราคาที่ถูกใจไม่ใช่รถใหม่ ก็ มีตัวเลือกมากมายนะเป็นพันคันนะที่ chobrod ดอท คอม ของเรา และสำหรับข่าวสารยานยนต์นะฮะ มี เรื่องอัปเดตใหม่ๆ รวมถึงอย่างข่าวของ บี เอ็ม ดับเบิลยู รถยนต์ใหม่ๆทุกรุ่น ก็ได้ที่ข่าวรถ ดอท คอม ของเรานะฮะอ้อสุดท้ายเลย สุดท้ายเลยคือขอฝาก Channel ของเราด้วยคือ Channel ชอบรถนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ